เมื่อเราทำการลงอุปกรณ์ภายในตู้เสร็จทีนี้ก็จะทำการ wiring สายชุด power เริ่มที่ terminal ขาหนึ่งลายต่อมาที่หัวเบรกเกอร์ ตัวที่ หนึ่ง ขา หนึ่ง ตัวที่ สอง ก็ขา หนึ่ง แล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่น terminal ขา สอง นะครับ เป็น neutral main เข้ามาจ่าย สีฟ้าตัวนี้ก็จะเป็น neutral ต่อมาที่หัวเบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ขา สอง แล้วก็ตัวที่ สอง ก็ขา สอง ขันสกรูยึดให้แน่น หลังจากนั้นก็ออกจากเบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ขา หนึ่ง ลายสีน้ำตาล ต่อไปที่หัวแม็ก แอล หนึ่ง ขันสกรูยึดให้แน่น แล้วก็ขา สอง ของเบรกเกอร์สีฟ้า neutral ต่อไปที่หัวแม็ก แอล สาม แล้วก็ทำการขันสกรูยึดให้แน่น หลังจากนั้นแม็กก็จะจ่ายผ่านมายัง overload overload ขา หนึ่ง แอล หนึ่ง ลายต่อมาที่ terminal ขา สาม ต่อไปยังมอเตอร์ overload ขา สาม neutral ตัวนี้ก็จะต่อมาที่ terminal ขา สี่ ต่อไปยังมอเตอร์ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ wiring สายชุด control ต่อนะครับ